หลังจากที่ห่างหายจากกิจกรรมไปนานนะคะ ตอนนี้เราได้กลับมาแล้วนะคะ กับกิจกรรมกล่องสุ่มนะคะ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเพจเมียวเมียว Channel นะคะ แล้วก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ อ่ะค่ะ มาแก้มือกันหน่อยนะ เรายังมุ่งหน้าห้องนี้ต่อแล้วกันเนาะ เฮ้ย ดีนะยังเข้า โอเค เก้าร้อยนะคะ ที่เราต้องไปให้ถึง ตอนนี้ยังขาดอีกสี่ร้อย เก้าร้อยนี่คือได้คืนนะ ไม่ได้อะไรนะคะ ถ้าเกมมันตึงเราอาจจะหยุดอยู่แค่เก้าร้อยเนาะ โอเค โอเค วันนี้ต้องพยายามแบบห้ามใจอ่ะ พยายามเล่นแบบ ผาดโผนเนาะ มันจะเข้าอีกไหมวะ ไม่อยากกลับไปเริ่มใหม่ไง แล้วตัวเล็กตัวน้อยไม่มีขึ้นมาเลยนะ ว่าแล้ว อุ้ยรอดเพราะตัวนี้เลย โอ้โห ก็คือแบบลองเทหมดหน้าตักนะคะ ตอนนี้ได้อยู่ห้าสิบ ได้คืนแล้วนะจ๊ะทุกคนตอนนี้ รอดมาได้ ด้วยบุญบารมีใดๆ ก็ล้วนขอบคุณนะคะ ไม่มีตัวเล็กขึ้นมาให้ตีเลยอะ โอเค ตอนแรกว่าจะตีตัวนี้โหโผล่ขึ้นมาอีกพลึบเลย ตอนนี้ได้อยู่สองร้อยห้าสิบนะคะ ก็ถือว่า โอเค ไม่แย่เท่าไหร่ แต่เอ้ยแต่อีพวกตัวเล็กไม่ขึ้นมาเลยว่ะ เอ้ย หมวกเหลืองแว่นหายเลยอะ ว่าแล้วก็มา โอเค พันห้านี่ค่ะเราได้อยู่หกร้อยนะคะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย